สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะ Universe ต้องการที่จะสื่อสารให้คุณรู้ว่ารักแท้และรักเดียวของคุณกำลังจะเดินทางมาถึงในเร็วๆนี้ นั่นหมายความว่าหลายๆท่านอาจจะได้เจอกันแล้วพูดคุย มีเกณฑ์การเดินทางมาของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่ได้เจอนับจากนี้ Energy Eight of Swords คือเร็วมากและไม่คาดฝันนะคะ เขาจะเดินทางมาเจอเจอคุณ คุณทั้งคู่จะได้เจอเจอกันนะคะ ในทุกรูปแบบของการใช้ชีวิต เพราะว่ามันเป็นพรหมลิขิตจริงๆนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่แห่งหนตำบลไหน คุณทั้งคู่จะได้เจอกันนะคะ หรือแม้แต่อยู่หน้าบ้านเอาจริงๆก็มีโอกาสได้เจอนะ เคสเนี้ยก็จะค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกนะคะ พิมพ์ไว้ใต้คลิปแล้วไปต่อกันเลย สามารถเลื่อนผ่านได้ถ้ายังรู้สึกว่าไม่ใช่ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งอย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งเข้าไว้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ที่เหมือนเป็นการอ่านส่วนตัวและจะต้องเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มขอให้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เฟซบุ๊ก ข้อความความรักอยู่ใต้คลิป Instagram หินมงคลวัตถุมงคลลิงก์อยู่ใต้คลิป สนใจที่ไหนติดต่อแอดมินนะคะประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะคะ หลังจากเคลียร์รอบที่แล้วแล้วก็พักผ่อนแล้วคนนี้นะคะ น้ำมันดอกรักกุหลาบป่ารอบใหม่นะ เปิดรับจัดทำแล้วผู้อ่านจัดทำให้เป็นการส่วนตัวตามวันเดือนปีเกิดนะคะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือสามารถใช้ได้กับทุกศาสนานะคะ เพราะว่าเป็นการใช้น้ำมันที่สกัดจากธรรมชาติ น้ำมันจากดอกรัก แต่สาเหตุที่ผู้อ่านใส่กุหลาบป่า เพราะว่าไม่อยากให้เกิดปัญหารักซ้อนนะ เพราะเอาจริงๆดั้งเดิมเนี่ยเขาใช้รักดอกรักซ้อน มันก็จะออกแนวเจ้าชู้ใช่ไหม แต่ว่าผู้อ่านอยากจะให้คุณได้เจอรักแท้รักเดียวนะคะ รีวิวก็จะแนบไว้ให้กับโพสต์แค่นั้นพอไม่ต้องการที่จะให้มันหมิ่นเหม่ไปในทางอวดอ้างสรรพคุณนะคะ เวอร์วังเกินจริง เพราะว่ามันจะมีผลต่อ channel เรานะคะ ซึ่งผู้อ่านเห็นด้วยนะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วค่ะ จิตคุณบริสุทธิ์สื่อถึงนะคะ เพราะว่าผู้อ่านจะทำให้ตามวันเดือนปีเกิดอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ ดังนั้นนะพรหมลิขิตของคุณนะคะจะบันดาลนะคะ ให้ได้เจอกับสิ่งที่คุณปรารถนา อันนี้เสริมพลังงานส่วนตัวได้ด้วย ถ้าเกิดอยากจะขออะไรพิเศษก็ขอได้นะคะ คือจริงๆแล้วแค่มีไว้มันก็เหมือนกับเป็นของมงคล สามารถเปิดใช้งานแต่ขอให้เป็นเรื่องฉุกเฉิน คำแนะนำเทคนิคต่างๆจะแนบไว้ให้หมดแล้วนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลทำตามขั้นตอนและคำแนะนำได้เลยนะคะ ถ้ารู้สึกใช่ ถ้ารู้สึกดึงดูดนะคะ แล้วก็อยากจะจับจองเอาไว้นะคะก็ไปที่ Instagram นะคะ อ่านรายละเอียดทบไปทบมาทบไปทบมาให้ครบถ้วน แล้วก็ค่อยติดต่อแอดมินแล้วขอให้รอนิดนึงนะคะ เพราะว่าจัดส่วนตัวเนี่ยจะค่อนข้างที่จะใช้เวลานะคะ จะมีเทคนิควิธีให้ใช้เวลานานแค่ไหนคะอาจารย์จะพยายามไม่ให้เกินหนึ่งอาทิตย์เลย ถึงได้เรียกได้ว่าเปิดทำระยะสั้นๆ เพราะไม่อยากให้คิวเยอะนะคะ แต่ว่าก็จัดให้ด้วยใจรักแหละ เพราะหลายๆท่านเนี่ยก็อยากที่จะ เสริมเพิ่มเติมนะคะในส่วนของพี่น้องคาทอลิกเขาก็จะมีน้ำมันใช่ไหมคะน้ำมันศักดิ์สิทธิ์นะเอาไว้สำหรับทานะคะบริเวณสายประคำหรืออะไรเพื่อสวดภาวนาหรือเพื่อเรื่องอื่นๆพี่น้องคริสเตียนผู้อ่านไม่ทราบว่ามีไหมนะคะของพุทธก็จะเป็นน้ำมันดอกรัก ซ้อนนี่แหละแต่ของผู้อ่านเนี่ยก็จะเป็นกุหลาบป่านะคะก็ให้ได้ใช้ทุกศาสนาเพราะว่ากุหลาบเนี่ยมันมีทั่วโลกนะคะแล้วก็น้ำมันที่สกัดจากพืชมันก็จะไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาเหมือนหินละค่ะไม่ใช่เรื่องงมงายนะเป็นเรื่องของการเสริมพลังงานนะคะคนเรามันก็ต้องต้องมีเสื้อผ้าหน้าผมมีนู่นมีนี่มีเสริมเติมแต่งนะคะเอาเป็นว่าให้มันพอดีพอดีไม่ถึงขั้นที่งมงายหลงไปในทิศทางผิดนะคะไปเสียเงินไปอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ใช่อ่ะว่ากันต่อเลยนะคะดูซิว่า รักแท้รักเดียวของคุณที่กำลังจะมาถึงนะเขาหรือเธอคนนี้เป็นใครนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานไปพร้อมๆกันเลยนะพลังงานอยู่ตรงนี้ทั้งสองใบนะคะดังนั้นเดี๋ยวเราจะเปิดแยกอ่านให้เลยนะเต็มที่ เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยรักแท้รักเดียวของคุณกำลังจะเดินทางมาถึงแล้วในเร็วๆนี้นะคะขอให้ได้รู้ถึงพลังงานของเขาและหนทางการได้เจอเจอพร้อมถึงคำแนะนำถึงอนาคตระหว่างคุณกับเขาด้วยนะ โอ้ energy หลักมาแล้วแหละ ตัวเองตัวเองต้องเลือกนะ <laughs> เดี๋ยวอ่านให้ฟัง มา อืม ขอ clarify Two of Swords หน่อยค่ะ โอเค ได้ละอืม energy การแต่งงานออกมาแล้วว่า คนคนนี้เป็นเนื้อคู่จริงๆนะคะ เป็นคู่ที่ผูกพันกันมานาน แต่มันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้น อ่ะ เดี๋ยวมาว่ากันรัวๆเลยดีกว่านะคะ ด้านหลังสำรับ เป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ สู่การสร้างครอบครัว การแต่งงาน การสร้างอนาคต เดี๋ยวเราก็จะอ่านให้ในภายหลังกับ in the near future ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาว่ากันก่อน รักแท้รักเดียวของคุณน่ะ คุณกำลังจะได้เจอในเร็วๆนี้ แล้วก็เป็นความรักครั้งใหม่ เป็นคนใหม่อยู่ในเวลานี้นะคะ ถ้าคุณดีลกับคนที่ไม่ใช่ และทำให้คุณรู้สึกแย่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่าคุณมีเกณฑ์การจะตัดจะปิดจบกับคนที่ไม่ใช่ในเร็วๆนี้นะคะ เพื่อที่รักแท้รักเดียวของคุณจะได้มีโอกาสเข้ามาแทนที่ ถ้าใครยังลังเลใจอยู่ให้จัดการกับตัวเองให้เรียบร้อย เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ มันจะบล็อกพลังงานตรงนี้นะคะ มันจะบล็อกพลังงานตรงนี้เอาไว้ ไม่ให้คุณได้มีโอกาสพบเจอรักครั้งใหม่ของคุณจริงๆจังๆ ดังนั้นไม่ต้องสงสัยว่าทำไมรู้สึกว่ามันช้า ถ้าเกิดว่าคุณทั้งคู่ไม่ได้เจอเจอกัน เพราะคุณติดบล็อกจากคนที่ไม่ใช่อยู่ คนที่คุณพยายามเข็นว่ามันใช่อ่ะ คุณน่าจะรู้แหละ แต่มันไม่ใช่ แต่ถ้าใครโสดมานานแล้วยังไม่มีโอกาสได้เจอ คุณอาจจะยังไม่ได้เรียกได้ว่ามีเวลาให้ความรักมากพอนะคะ หรือว่าอาจจะยังรู้สึกเจ็บ รู้สึกเข็ด รู้สึกเจ็บปวดกับคนที่ผ่านมา ความรักที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะมีรอยแผลใจค่อนข้างที่จะเยอะ อยู่คนเดียวมานานพอสมควร หรือว่าคู่สมรสเสียชีวิตไปแล้ว คู่สมรสเสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็อยู่คนเดียวมานาน รอลูกเต้าโตอะไรใดๆเลย แล้วก็ไม่นึกหรอกนะ ไม่ได้นึก อยู่ๆคุณก็จะเจอเขาหรือเธอคนนี้แบบไม่คาดฝัน เขาจะมาในที่ที่คุณอยู่นั่นแหละนะคะ คุณอาจจะชอบไปไหนชอบทำอะไร ชอบไปไหนคนเดียวนะคะ หรือไปกับเพื่อน หรือแม้แต่ไปท่องเที่ยวไปทำบุญ คุณก็จะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้ด้วยบุญกุศลนั่นแหละ แบบไม่คาดฝัน เขาจะเข้ามาทักทายคุณ คุณผู้ชายก็อาจจะเจอลักษณะเหมือนเป็นทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงอาจจะเหมือนอุบัติเหตุรักอะเหมือนในหนังที่เราเห็นนะ อาจจะบังเอิญเรียกได้ว่าเจอกันระหว่างเดินสวนกัน หรือว่ามีเหตุการณ์บังเอิญให้ได้พูดคุยกัน หรือว่ามีเหตุการณ์บังเอิญที่เขาได้มีโอกาสเข้ามาช่วยเหลือคุณนะ เพราะ energy อะคุณจะได้สร้างครอบครัวได้แต่งงานกับเขาหรือเธอคนนี้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็คนคนนี้ energy เป็นเนื้อคู่คู่แท้คนที่คุณจะแต่งงานด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าใครตกอยู่ในสถานการณ์ไหน หนึ่ง สอง สาม ตามที่อ่านมาแล้วนะคะ ก็คุณจะได้เจออย่างแน่นอนอ่ะเกี่ยวเนื่องกับ หมายเลขคู่นะคะ เกี่ยวเนื่องกับหมายเลขสองที่ปิดจบตรงนั้น อาจจะ ผู้อ่านมองดูว่ามันเร็วมากอ่ะ อาจจะนับจากนี้อีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ขึ้นไปบวกลบ หรือ หนึ่งถึงสอง เดือน แต่ว่าเกี่ยวเนื่องกับเดือนสองนะ วันเดือนปีเกิดทุกอย่างเกี่ยวเนื่องกับหมายเลขสองแล้วก็หมายเลขสี่นะจ๊ะ เขาหรือเธอคนนี้ ผู้อ่านมองดูว่าอยู่ใกล้ก็เหมือนไกล อยู่ไกลก็เหมือนใกล้ งงไหมตัวเอง อยู่ใกล้ก็เหมือนไกลหมายความว่าเอาจริงๆคุณทั้งคู่อาจจะเคยเจอกันเคยเดินสวนกันแต่ไม่รู้อยู่ในพื้นที่เดียวกันเลยแต่ไม่รู้แต่ด้วยเหตุบังเอิญแล้วก็โชคชะตานะคะจะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันนะหรือว่าอยู่ในเว็บเดทนะคนคนนี้ก็เห็นเห็นอยู่แต่ไม่ได้ทักกันแล้วอยู่ๆเขาทักมาเพราะบางเขาบังเอิญเห็นโปรไฟล์คุณอะไรแบบเนี้ยนะคะอยู่ไกลก็เหมือนใกล้หมายความว่า Four Wands ค่ะถ้าเขาหรือเธอคนนี้เป็นชาวต่างชาติคุณทั้งคู่จะคุยกันทุกวันจะรู้สึกเหมือนใกล้ชิดสนิทสนมแล้วเขาก็จะเดินทางมาเจอเจอคุณเร็วมากๆอาจจะสองสัปดาห์หรือสองเดือนไม่เกินนี้ไม่ถึงสองปีนะคะสองปีเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่คุณจะต้องได้แต่งงานได้อยู่ด้วยกันแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่านะ ดังนั้นในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงค่ะคุณมีเกณฑ์การจะต้องแลกเปลี่ยนอยู่แล้วที่จะต้องตัดคนที่ไม่ใช่นะคุณเองก็รู้ว่าไม่ใช่แหละออกไปนะคะเพื่อที่จะเปิดโอกาสเปิดประตูบานใหม่ให้รักแท้ของคุณรักแท้รักเดียวด้วยนะหนเนี้ยกำลังจะเข้ามาในชีวิตนี่แหละให้เขาหรือเธอคนนี้ได้เข้ามานะคะ Energy ของ King of Cups นะคะเขาหรือเธอคนนี้เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็เรียกได้ว่าช่างเอาอกเอาใจเป็นคนที่รักคนยากนะคะแต่พอรักแล้วเนี่ยก็จะไม่มีวันปล่อยมือนะคะไม่ว่าจะด้วยสถานการณ์ใดก็ตามแล้วก็เป็นคนที่อย่างที่พี่วานบอก King of Cups พักนี้ Channel เราจะเจอบ่อยแปลว่าคุณโชคดีที่ได้เจอคนที่ดูแลเอาใจใส่ชีวิตคุณแบบจริงๆจังๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ เขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ชาวราศีมีนได้นะคะตามนี้เลยบุคลิกลักษณะหน้าตานะคะเป็นคนที่เรียกได้ว่าเดินไปไหนแล้วทั้งคุณและเขาเนี่ยเดินไปไหนแล้วเหมือนคู่แฝดเนาะหน้าตาจะคล้ายกันต่อให้เขาเป็นชาวต่างชาตินะคนก็จะทักว่าแหมทำไมคุณทั้งคู่หน้าตาคล้ายกันเหลือเกินฐานะของ King of Cups บอกอยู่แล้วว่าเป็นคนดีเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนทำงานเก่งนะคะ สุขุมลุ่มลึกนะแต่ว่าพูดจาหวานทีเดียวกับคนที่เขารักแล้วออกมาจากใจแหละนะคะแต่ว่าตัวเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเห็นเห็นงูใช่ไหมเห็นงูใช่ไหมคะที่พันรอบข้อมือเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะมีคนชอบเขาค่อนข้างเยอะแต่เขาก็ถือถ้วยและตามองมาที่ถ้วยตาพุ่งไปข้างหน้านั่นหมายความว่าถ้าไม่ใช่คู่แท้เขาเขาไม่เอานะคะ ค่อนข้างที่จะหล่อหน้าตาดีคุณผู้ชายไม่ได้คุณผู้หญิงที่สวยนะคะหน้าตาดีมากๆคือสวยหล่อแหละนะคะอายุอานามก็ห่างจากคุณไม่เยอะอยู่ที่ห้าปีขึ้นไปบวกลบเท่านั้นนะคะไม่เกินนี้การงานของเขาน่าที่จะเป็นใหญ่เป็นโตนะคะเป็นผู้นำองค์กรเป็นผู้นำธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจดังนี้เป็นต้นแต่บอกไว้นิดนึงนะถ้าเป็นทางโซเชียลก็ให้ระวังสแกมเมอร์นะคะไม่เอาคนที่มาจาก Facebook หรือว่า TikTok เดี๋ยวนี้ก็มีนะระวังนะแล้วก็ Instagram นะคะเพราะว่าค่อนข้างจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเป็นสแกมเมอร์แต่ถ้าอยู่ในเว็บเดทอันนี้เราเช็คง่ายเราขอ call วิดีโอวิดีโอปลอมเราก็บล็อกไปไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดว่าโอ๊ยฉันเจอแต่สแกมเมอร์แล้วไม่เอาฉันเหนื่อยแล้วในชีวิตจริงไม่เจอคนหลอกลวงตรงไหนอะ เราคุยกับเขาทุกวันนี้เรารู้เหรอคะลูก เรารู้เหรอคะ ว่าเขาจริงใจกับเราอยู่นะเวลานี้ นะเราไม่มีโอกาสรู้หรอก เราไม่มีโอกาสรู้เลยดังนั้นนะคะสิ่งที่จะรู้ได้คือการเรียนรู้ค่ะจิตใจที่เข้มแข็งการฉลาดเรียนรู้ที่จะรักตัวเองเพราะถ้ารักตัวเองเราจะระวัง คนไหนดีไม่ดีเนี่ยเราจะรู้สัญชาตญาณเราจะบอกแต่คนเรามักจะหลอกตัวเองด้วยเคมีนะจิตวิทยาในความรู้สึกในหัวสมองมันหลอกตัวเองนะคะดังนั้นให้คบคนให้ดูที่คำพูดและการกระทำแล้วก็เสพข่าวสารถ้าเป็นรักออนไลน์ก็ไปดูว่าเขาไม่สำเร็จเพราะอะไรเขาโดนหลอกเพราะอะไรแล้วเขาสำเร็จเพราะอะไรไปดูคนที่เขาสำเร็จเยอะๆว่ามันเพราะอะไรแล้วลงมือทำนะคะไม่ใช่ออกมาบอกว่าไลฟ์โค้ชบางคนบอกว่าจินตนาการสิบอกตัวเองทุกคืนเลยแล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะรวยเราจะดี อย่าเถียงนะว่าคนที่พูดอ่ะไปทำฟันมาอย่าเถียงนะว่าคนที่พูดว่าฉันจะหล่อฉันสวยนี่ไม่ได้ไปทำหน้ามานะดังนั้นน่ะนะคะทุกอย่างเกิดขึ้นจากอะไร คิดทำพูดกฎแรงดึงดูดมีแค่นี้เลยค่ะอยากสวยอ่ะนะคะก็ไปดูแลตัวเองสิ ถ้าใครไม่ชอบศัลยกรรมไม่ต้องลูกไปลดน้ำหนักอยู่หน้าเรียวเองนะคะทานอาหารที่มีประโยชน์วิตามินอาหารเสริมก็ต้องที่มีคุณภาพ ออกกำลังกายลูกจิตใจยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะเน้นพวกอาหารดีสุขภาพดีคาร์โบไฮเดรตที่ดีถึงโปรตีนถึงตื่นเช้ามาฟังเพลงอะไรที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายสบายอารมณ์หรือว่าเป็น affirmation ที่ทำให้รู้สึกเราสวยจากภายในสู่ภายนอกผมเผ้ายุ่งเหยิงเหนียวหนึบหนับเปลี่ยนสิให้มันสะอาดสะอ้าน นะแป้งที่ใช้ลิปสติกอะไรที่เหมาะกับผู้หญิงแบบเรานะและไอดอลของเราคือใครที่เขาสวยแบบเป็นตัวเองอะ่ะนะผู้อ่านชอบแม่บียองเช่นะบางคนคนไทยก็บอกว่าอ้วนไม่ผู้อ่านว่าเธอเซ็กซี่ผู้อ่านชอบแม่บียองเช่กับเจโลนะคะชอบมากถ้าใครบอกว่าอาจารย์ซันหน้าตาเป็นแบบไหนจะคล้ายๆเจโลนะไม่ได้บอกว่าสวยเท่าเขานะ <laughs> คือบุคลิกสไตล์การแต่งตัวแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เอ่อเป็นคนสะโพกดินระเบิดเท่าเธอนะอ่ารูปร่างก็จะก็จะเรียกได้ว่า อ่าก็จะผอมกว่าเจโลแหละเพราะว่าผู้อ่านเรียกได้ว่าไม่ได้ไม่ได้มีสะโพกดินระเบิดอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าก็เป็นคนดูแลตัวเองนะ เป็นคนดูแลตัวเองนะ อ่อนวัยอะไรจากภายในสู่ภายนอกเนี่ยทำมันซะนะคะ ดังนั้นกฎแห่งแรงดึงดูดนะ ไม่จะคิดตัวเองแล้วพรุ่งนี้ปริ้งคิดแล้วหาทางว่าจะสวยจะหล่อ หาทางว่าจะดูแลตัวเอง หาทางว่าจะรักตัวเองให้ได้ หาทางว่าจะได้คู่ที่ดีให้ได้อะ แล้วลงมือทำสัญญานะว่าต้องทำนะคะ ไลฟ์โค้ชอะไรก็ระวังระวังนะลูกนะ เอาล่ะ อืม in the near future บอกแล้วว่าในท้ายที่สุดนะ สิ่งที่คุณสูญเสียไปคุณก็จะได้เป็นรักแท้รักที่ดีกลับคืนมานะคะ การสร้างครอบครัวการแต่งงานอยู่ตรงนี้นะคะ เจ้าชายของคุณหรือเจ้าหญิงของคุณนะคะ Energy เป็น King of Cup คุณทั้งคู่มีแรงดึงดูดถึงกันและใช่คุณทั้งคู่เป็นรักแท้รักเดียวจริงๆ ถ้าได้เจอกันนะคะ ก็คงจะได้สานสัมพันธ์ค่อนข้างจะรวดเร็วแต่ชัดเจนนะคะ เอาล่ะขอให้คุณทั้งคู่ได้เจอกัน เรียกได้ว่าน่าจะครบแล้วนะ อายุหน้าตาการงานการเงินระยะเวลาบอกไปแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Universe กันหน่อย คำแนะนำจาก Universe ขอสักสามใบเนาะหนึ่ง สอง ขออีกใบหนึ่งค่ะ สามโอเคได้ละ คำแนะนำจาก Universe เป็นยังไงบ้างไหนดูซิอืมโอ้โห Playful เนี่ย คุณจะได้มีความสุขนะคะ คุณจะมีโอกาสได้ออกเดทกับรักแท้รักเดียวของคุณ ถึงเวลาของความสุขสนุกสนาน การจีบ การ flirt การยิ้มกุบกิบฟังเพลงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มันก็ถึงเวลาของคุณแต่จดจำไว้เสมอนะว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเราจะต้องมีความสุขกับตัวเองให้มากพอด้วยนะคะ Friendship คุณจะได้ทั้ง รักครั้งนี้ที่คุณจะได้เนี่ยคุณจะได้ทั้งเป็นความรักที่ดีที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็เป็นทั้งครอบครัวเป็นทั้งเพื่อนเป็นความอบอุ่นใจนะคะแต่ใดๆเลยก็เหมือนกันคุณจะต้องปฏิบัติต่อตัวเองเหมือนเป็น good friend เหมือนเป็นเพื่อนที่ดีค่ะนะคะดูแล take care เธอคนนี้เขาหรือเธอคนนี้ให้ดีที่สุดแล้วคุณจะโคตรรักตัวเองโคตรที่จะไม่อยากให้ใครมาเข้ามาทำร้ายถ้าใครที่รู้สึกว่ามีกลิ่นของความดราม่าคุณจะตัดออกง่ายอยู่คนเดียวซะยังดีกว่ามีเพื่อนเอ่อเป็นร้อยเมตรพันหลาแล้วไม่จริงใจนะคะแถมทำร้ายเราด้วยนะเอาล่ะ only time will tell เวลาเท่านั้นสามารถที่จะตอบทุกสิ่งได้ดังนั้นนะคะเวลา จะทำให้คุณรู้ว่าใครใช่ไม่ใช่นะคะเวลาจะทำให้คุณทั้งคู่ได้เจอเจอกับรักแท้รักเดียวของคุณและเวลาจะทำให้คุณทั้งสองคนนั้นได้มีโอกาสสานสัมพันธ์เรียนรู้แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันไปจนตลอดชีวิตพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ